ดราม่าเดือดเดือด ชาวบ้านกาหลงคนในพื้นที่ สาปแช่งคนที่นำเหรียญนี้มาเป็นพระแท้ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Rit Real Channel เล่าเรื่องจริงมันๆสไตล์ Rit เรื่องนี้เป็นเรื่องของชาวบ้านในพื้นที่กาหลง เกี่ยวกับพระเครื่องเหรียญเสือโห่ ตอนนี้กำลังมีดราม่ากันค่อนข้างเดือดนะครับ เพราะว่าชาวบ้านและคนในพื้นที่ต่างก็ไม่ยอมรับเหรียญนี้ว่าเป็นเหรียญที่เล่นกันตามมาตรฐานสากลหรือพระแท้นั่นเอง อ่ะ ลองไปฟังกันดูนะครับ ทำไมคนวัดกาหลงถึงได้รู้ว่าเหรียญบล็อกเสือโห่ไม่ใช่วัตถุมงคลที่หลวงพ่อสุดปลุกเสก เพราะว่าวันที่หลวงตาจงมรณภาพ ภายในวัดและญาติโยมที่อยู่ที่นั่น เจอพระบล็อกเสือโห่จำนวนมาก จึงเก็บพระใส่ไว้ในกระมังสีเหลือง เพราะไม่ใช่วัตถุมงคลที่วัดสร้าง ไม่ใช่พระที่หลวงพ่อสุดปลุกเสก ทางวัดจึงให้นายนิด ลูกของหลวงตาจง เอาเสือโห่กลับบ้านไปทั้งหมด นายนิดหอบเหรียญบล็อกเสือโห่กลับบ้านไป เกือบ สามสิบ ปี จนกระทั่งวันหนึ่งโกทันเห็น นายแถไลฟ์สดขายบล็อกเสือโห่แถมประกันแท้ด้วย แล้วมีคนคอมเมนต์ว่าเก๊ นายแถจึงสวนว่าถ้าคิดว่าเก๊ก็ไปหามาขาย คนวัดกาหลงใครๆก็รู้ว่าพระเก๊บล็อกเสือโห่นับพันเหรียญได้ใส่เต็มกะละมังเหลืองอยู่กับนายนิดลูกชายหลวงตาจง โกทันก็รู้ว่าบล็อกเสือโห่อยู่กับนายนิด จึงไปหานายนิดขอซื้อเหรียญเสือโห่มาร้อยเหรียญขายให้นายแถไปทั้งหมด และมีการลงภาพและคลิป นายนิดเห็นภาพคลิปโกทันขายเหรียญให้นายแถ จึงต่อสายตรงหอบเหรียญมาขายให้นายแถเจ็ดร้อยเหรียญ ถ้าบล็อกเสือโห่เป็นเหรียญที่ทางวัดรับรู้รับทราบว่าเป็นเหรียญที่หลวงพ่อสุดปลุกเสก มันจะเป็นเหรียญที่มีเป็นสมบัติล้ำค่าของวัดขึ้นมาเลย แต่คำถามคือ ทางวัดจะเก็บเหรียญเสือโห่เอาไว้ แล้วประกาศให้ญาติโยมบูชาเอาเงินเข้าวัดไม่ดีกว่าเหรอ หรือทางวัดจะเอาเหรียญให้นายนิดเอากลับไปทั้งหมดเพื่ออะไร ลองคิดดูนะครับ ถ้าวัตถุมงคลรุ่นไหนก็ตามที่วัดนั้นๆไม่ยอมรับ วัดบอกว่าไม่ใช่ของวัด ชาตินี้ทั้งชาติก็มีวันไม่มีวันใช่หรอก ถูกไหมครับ เพราะมันไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่ผู้คนละแวกวัดจะไม่ยอมรับพระที่เป็นของวัดจัดสร้างเอง ถูกไหมครับ นี่เป็นหนังสือที่เป็นทางการของวัด หนังสือพิมพ์ฉบับดังกล่าว พระครูพยนต์ ยันตสีโล จัดพิมพ์ขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เพื่อแจ้งแก่ญาติโยมว่าวัตถุมงคลที่หลวงพ่อสุดปลุกเสกด้วยตนเองนั้น มีอะไรเหลืออยู่ที่วัดบ้าง ซึ่งวัตถุมงคลของหลวงพ่อสุดที่ยังเหลืออยู่ที่วัดมีจำนวน สี่สิบสาม รายการ ดังจะเห็นได้ว่าใน สี่สิบสาม สี่สิบสาม รายการนั้น ไม่มีเหรียญเสือเพ่นปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เลย นั่นอนุมานได้ว่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญเสือเพ่นของปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้หมดไปจากวัดแล้ว ทางวัดจึงไม่มีให้บูชา วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อสุดมีเหลือแต่ละรุ่นไม่มากนัก ด้วยเหตุนี้ทางวัดจึงมิได้ฝากให้บูชาที่ใดนอกจากที่วัดเองเท่านั้น เหรียญเสือเพ่นหมดไปจากวัด และทางวัดมิได้ฝากใครขาย นั่นหมายความว่าพระที่มหาโพธิ์เอามาขายไม่ใช่ของวัดกาหลงอย่างแน่นอน
นี่นะ เดี๋ยวพาไปดูหนึ่งเจ็ดนะครับ ที่ออกจากวัดกาหลงแท้ๆนะลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่วัดกาหลงแห่งนี้มาดูกันนะครับนะมาดูกัน ขออนุญาตนะครับ
เอาเลย มองเห็นไหม
เห็นครับ โอเคนี่นะ ที่ออกจากวัดกาหลงเนื้อทองแดงปีหนึ่งเจ็ดในสมัยนั้นที่ออกมานี่ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ
สามสิบบาท
สามสิบบาท เนื้อทองแดง
เออ
นะจัดสร้างออกมาก็หลายพันเหรียญอยู่
อะไรอะไร
นั้นหลวงปู่ก็จะทำออกมาแจกจ่ายให้ลูกศิษย์นะครับ ได้ติดตัวนะครับ เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจนะ โอเคนะครับ รุ่นหนึ่งเจ็ดที่เป็นที่ที่ที่เขากำลังพูดน่ะ เสือโหนี่ก็คือ
นี่ไม่ได้ออก
ไม่ได้ออกเนาะเอาจริงคือทางวัดไม่ได้ออกเหรียญรุ่นนี้หรือว่าลูกศิษย์ก็ยังไม่ได้ยอมรับกัน
ไม่วัด เออ ไม่
ตรงนี้
อืม
จะยอมรับแค่รุ่นนี้รุ่นเดียว
ใช่รับรับ
อ่าว่าหน้าตาหลวงปู่แล้วก็เสือประมาณนี้นะครับ
เอาละครับ สรุปเลยนะครับว่าหลวงพ่อสุดเสือโห่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นั้น เก๊ทุกกรณีไม่เป็นที่ยอมรับในวงการและนอกวงการไม่ยอมรับเลย คนในพื้นที่ก็ไม่เอานะครับ ในเพจแต่ละเพจก็ห้ามขายกันแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe จะได้ไม่พลาดรับชมเรื่องราวใหม่ๆของช่อง Rit Real Channel เล่าเรื่องมันๆสไตล์ Rit บ๊ายบาย